เดี๋ยววันนี้จะพาแม่ไปตะเวนกินเมียงดงก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้นางจะไม่ได้กินแล้ว แล้วนางก็จะกินยากมาก เพราะว่านางจะทำหน้า บอกเลยว่าหมูร้านนี้อร่อยกว่าที่แม่กินวันนี้แน่นอน ก่อนยง อ่ะ
เขาเขายังไงให้เราเตี๋ยวอะ
ก็กินได้เลยเนี่ยของแม่อ่ะ
ยืนกินเลยเหรอคะ
ใช่
มันไม่ปากพอมเหรอคะ
ก็เป่าร้อนปะ
อืมอร่อย
แบบเผ็ดอร่อยเหรอ
อืม
ไปชิมแบบเผ็ดหน่อย
เออ
สวัสดีค่ะ อี พี ถัดมานะคะ เป็นวันแรก day one นะคะ ของการมาอยู่เกาหลีกับแม่ จะบอกว่าถึงเกาหลีแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปกินหมูย่างเกาหลีกัน ใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งก็ไปดูกันได้นะคะ พาแม่ขึ้น business ครั้งแรก
แต่เรื่องของเรื่องทำไมวันนี้เรายังไม่ไม่เปลี่ยนชุดเลยอ่ะ
เพราะว่าเช็คอินได้บ่ายสาม แปรงฟันยังเนี่ย
แปรงแล้วแปรงบนเครื่องแล้วน้ำยังไม่อาบ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งแท็กซี่ไปกินหมูย่างเกาหลี หิวยัง
อืม
หิวมากเลยตอนนี้
ตอนนี้เรากำลัง
เราอยู่โซนอะไรกังนัม
กังนัมเลยแหละ เราอยู่กังนัมเลยแหละ
ที่นี่ก็แต่งตัวกันสวยๆเนาะ
อืม
อากาศมันหนาวไง
แล้วทำไมแม่บอกว่าที่นี่เขาไม่มีวินมอเตอร์ไซค์หรอ
ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ไม่มีไม่มีร้านขายส้มตำกลางทางระหว่างทาง
แล้วส้มตำที่ไหนเขาจะมาขายเกาหลีก่อนไม่กินเขาก็ไม่กินส้มตำ
ไม่มีไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ไม่มี ไลน์แมน ไม่มี Grab เลย
แหมพูดเหมือนที่ไทยมีแล้วสั่งเป็นงั้นแหละ
ไม่เป็น
เออก็ที่มานอนแถวนี้เพราะว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ไง
พรุ่งนี้จะเข้าโรงพยาบาล
นี่กะว่าจะให้ดูดไขมันพุงด้วยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
แต่เจ็บมากเลยนะ
เขาบอกว่าเจ็บมากอีกแล้วเหรอ
อดทนนะต้องอดทนนะเนาะ
หน้าก็เจ็บคออยู่แล้วจะเจ็บพุงอีกเหรอ
สลบเลยอ่ะ
มันสลบแต่ตอนหลังทำนี่หลังทำอะเจ็บมาก แต่เอวจะหายไปแบบสามนิ้วอย่างนี้เลยนะ
อีกแล้วพะยะค่ะสู้ๆให้คุ้มมาค่าเครื่องบินเลย เขาขึ้น
คือก็ยังจะขับแคบแค่นี้ โอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ทางมอเตอร์ไซค์หรอ
เฮ้ยเธอทำไงอ่ะคนมองเต็มเลยเธอเอาไงได้กินหมูย่างไหมวันนี้เอ้ยใกล้ถึงแล้วเอ้ยทำไมแถวนี้มันมีหมูย่างเยอะจังวะถึงแล้วเหรอเอาลงไปดิไม่รู้เหมือนกันอาจ่ายตังค์ก่อนไหนวะ
ร้านไก่แซ่บ
ไม่รู้แป๊บนึงอ๋อเนี่ยใช่ปะไม่รู้เหมือนกันส่องก่อนใช่ปะ
เดาๆกันมาแล้วคะเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้ยใช่ใช่ร้านนี้แหละเอ้ยไม่ใช่ว่ะอ้าวเขาชี้ที่ไหนมา
ทำนางท็อปเนี่ยชั้นสอง
เออปลาชั้นสองนี่นะคะร้านที่เราจะมากินคือร้านนี่ลูกหมู เขาบอกว่าคนกินเยอะอร่อยจะบอกว่าเขาบอกว่าไก่ร้านนี้อร่อยมาก ขออนุญาตชิมก่อนเลย อืม พลังแล้วลุง ดี อืม อืม ไอชิมหมูสามชั้น โอ้ยควันฟุ้งเลยอ่ะ อืมได้อยู่ อืม โอ้ยได้อยู่ อ่ะใส่เลย
วิธีกินนะคะ เอาหมูใส่เข้าไปค่ะ ใส่กิมจิไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยถั่วค่ะ ถั่วนี่ค่ะ ถั่ว คลุกเข้าไป แล้วทำกินเหมือนเมี่ยงคำ นักเรียนคะ มันเหมือนเมี่ยงคำเลยค่ะ เหมือนเมี่ยงคำเลยค่ะ อืม
อร่อยไหม
หอมมากเลยผักนี่ไม่รู้ผักอะไร
ผักนี้ดีมากเลยอ่ะ นี่นี่จะไปกินกัดกัดกัดอันนี้ก็ได้นะแค่นะ
อืมเผ็ดอ่ะ
มันอร่อยมันไม่เผ็ดมันหอมหอม
อืม หอมมาก
เออ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลราคาเท่าไหร่คะ ประมาณแปดหมื่นวอนแปดหมื่นวอนแปดสามยี่สี่สองพันสี่เธอกินน้อยมากเลยอ่ะเป็นอะไรกินน้อย
ไข้เลือดออก เบื่ออาหาร
แล้วจะเบื่อถึงวันไหนอ่ะ Good afternoon ไม่ใช่ Good evening นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเมื่อวานก็คือ
เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเลยเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อเที่ยง
เมื่อวานเลยมื้อเที่ยง
ก็ตุ๊บกันเลยหลับปุ๋ย
ตุบหลับเพิ่งตื่นจ้ะค่ะ
อันนี้คือจะบอกว่าอยู่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพาแม่ไปตะเวนกินเมียงดงก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้นางจะไม่ได้กินแล้ว แล้วนางก็จะกินยากมาก เพราะว่านางจะทำหน้า ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยววันนี้พาไปเดินตะเมียงนงตะเมียงนง
ตะเมียงโน
เอ้ยตะเมียงนงว่ะ ไปตะเวนกินเมียงดง แล้วก็ตามนั้นนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ finish look คือชุดเนี้ยซื้อตอนเดินเล่นเว้ย คือแก้มไม่ได้เอาชุดหนาวมาเลย ก็เลยต้องซื้อใหม่นะคะ นี่ก็เลยซื้อชุดนี้มา คือแก้มว่าเสื้อมันน่ารักมาก มันมีความแบบ มันมีความแบบคอแบบเนี้ย แล้วก็แบบจะแซบก็ได้ไม่ติดนะคะอย่างนี้แซบๆยั่วๆแต่วันนี้หนาวก็ขึ้นหน่อย แล้วก็หน้าวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ผมก็คือสระเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสระร้าน แต่ว่าเหมือนมันคลาย คือจะบอกเกาหลีเขาชอบเขาชอบทำคลายๆเนาะ ดูแบบเหมือนไม่ได้ใดแต่ใดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะนี่อาบน้ำแล้วอะไรแล้วนะคะ ส่วนคุณรูบี้ก็ชุดเดิม ชุดเดิมไม่ว่าจะทริปไหนนะคะ ไม่ว่าจะไปต่างประเทศอะไรก็ตามแต่ก็คือมีอยู่แค่นี้เสื้อผ้า แล้วจะนอนเยอะมากเลยอะ
เอาซื้อมาปรับเลย
หืม เอามา
เอาไอ้นี่ไปหน่อย
อะไร
เอาไอ้หน่อย
อะไรอ่ะแล้วใครให้หยิบแมสนี้มาใช้
ฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านก่อนแล้วก็คือจะบอกว่าที่พักแก้มกับแม่เนี่ยเป็นที่พักแบบเชื่อมห้องกันได้นะคะ ก็เป็นแบบ continue ห้องกันอย่างนี้ แล้วก็เปิดไปก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งอย่างนี้
อะไรคะ
ก็จะให้ดูว่าที่พักมันเชื่อมกัน
มาเยี่ยมเยียนเหรอคะ มาเยี่ยมเยียนเหรอคะสวัสด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลุกไม่ไหวแล้วค่ะ
ี
ลุกไปก่อน
สวัสดียามตอนเย็น
แล้วตู้แต่งตัวขนาดนี้มันหิมะตกแล้วมั้ง
แก้ม เดี๋ยวยังอย่าเพิ่งก่อนลูกมีหมวกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
ฮะ
แต่งตัวขนาดนี้หิมะตกเปล่าหรือไง
ไม่ก็บอกมันเย็น
แล้วมันต้องขนาดนี้ได้ยังไงงง
น่ารักไปเบย
เออมันเหมาะมากกับเนี่ย เนี่ย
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 ครับ
จริงๆถ้าแม่มาคนเดียวแม่อาจจะไม่ได้เข้าเกาหลีนะ
ทำไมอ่ะ
เธอว่าถ้าเราถ้าแม่ไม่ได้มากับเราแม่จะได้เข้าเกาหลีปะ
ได้เข้าเพราะเขาบอกว่านี่เราเป็นการเตรียมการ
เธอว่าไง แล้วเธอว่าแม่ใส่หมวกทำไมอ่ะ หิวหรือยังจ๊ะ
หิวมากเลยจ้ะ
อากาศไม่หนาวมากนะแม่แต่งตัวเวอร์ไป
ไม่เวอร์เลย
แม่หมวกหมวกต้องถอดนะ มาเกาหลีเนี่ยอากาศก็จะแบบว่าประมาณแบบสิบอะไรเงี้ย แต่คือ fitting ชุดประมาณนี้แต่ว่า อันนี้คือหิมะตกหรือเปล่า
ตกปรอยๆค่ะ
หนาวขนาดนี้ติดลบหรือเปล่า
คุณแม่จัดเต็มค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้แม่ทำหน้าแล้วแม่ต้องไปพรุ่งนี้เช้าแม่ต้องสระผมนะไม่งั้นหัวแม่จะเหม็นหลายวันอะแม่สระพรุ่งนี้เลย แม่แม่จะกินอะไรมื้อนี้เร็วๆเลือกมา
มีอะไรกินข้างทางเหรอ
คือข้างทางมากินจิบจุบจิบแต่ว่าหมายถึงว่าเราจะกินอะไรที่มันเป็นมื้อข้าวอ่ะ
นั่งกินแบบ มาที่นี่ต้องเป็นปิ้งย่างดิ
ก็อีกแล้วเหรอเออเอาอีกเอาพี่ให้อีกรอบไป
เออปิ้งย่าง เราก็เปลี่ยนร้านอีกสิ
รอบนี้เอาแบบดีหน่อยเพราะว่าแบบรอบที่แล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์รอบนี้เอาแบบ à la carte บ้างเป็นแบบสั่งตามจานและคิดตามจานตามจริงน่าจะเนื้อดีหมูดีหน่อย
อืม แก้มถือว่าไม่หนาวยังไงนี่หนาวเนี่ยขนาดว่าเปิดแมสปุ๊บลมเย็นมาเลยเห็นไหม
ไม่หรือว่าชุดแก้มมันอุ่นวะ แก้มแก้มไม่หนาวเลยอะ
เออ เพิ่งซื้อ
ก็ซื้อวันนี้ไง
แล้วกางเกงอ่ะ
ก็วันนี้เหมือนกันแก้มไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลยสักชุด
โอ้โห โอ้
วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลยสักชุดเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าเต็มซื้อเอา
เราเตรียมมาหมด
กางเกงแม่อยู่กับแก้มนะอย่าลืม
เกงไหนอ่ะ
กางเกงที่แม่ซื้อวันนี้อันยืดอะ
นี่เอาเอามาใส่แล้วนี่เอาเอามาใส่แล้ว
อ๋อไหน
นี่ไง
อ่าว่าแต่คนอื่นเธอก็เหมือนกัน <laughs> เพิ่งซื้อวันนี้เธอก็เอามาใส่เหมือนกันเหรอ
เกิบด้วยเกิบ เกิบค่ะเกิบด้วยค่ะเกิบเกิบ
รองเท้าก็ใหม่นะคะของพูม่า
เกิบ เกิบค่ะถุงเท้าใหม่หมดเลยค่ะ
ถุงเท้าซื้อตอนไหนซื้อใหม่ตอนไหน
เมื่อกี้มาพร้อมกันเลยค่ะมันก็ว่าไม่โม้ไม่ไม่เห่อเลยค่ะ
อืม ถึงแล้วนะคะที่เมียงดง
มันหนาวจนหูเย็นเลยเนี่ย
ไม่หนาวเลยหนาวไหมเธอ
นี่หูเย็นหมดเลยอ่ะ
แม่ทำเป็นหูเย็นเพราะแม่แต่งตัวมาเวอร์ไง
ไม่มันเย็นจริงๆนะถ้าเราไม่ใส่แบบนี้เราก็จะหนาวไง
เย็นไหม ไม่เย็น
แต่ว่าแก้มว่าไม่เย็นนะแม่กำลังโอเคอ่ะคือถ้าเย็นกว่านี้ไม่เลิศแต่ว่าร้อนกว่านี้ก็คือร้อนเลย
เย็นเย็น นี่เย็นดูมือมือเย็นมือมือมือ
ไม่เย็นนี่ก็เย็นอยู่นั่นน่ะไม่เย็น
มือเย็นอยู่เนี่ย
เอ๊ะทำไมไม่ไม่มีของขายอะงงอะฮะ
ไปไหนหมดเนี่ย
อุ้ยซื้อปลาเส้นก่อนเลยได้ปะ
เออ
ถ้ามาถึงต้องกินปลาเส้น
กินเลยนะ
กินเลยมาเกาหลีคือต้องกินก็คืออันนี้เลย ไม่จะแบบเผ็ดใช่ไหม
มันมันมันเผ็ดมากไหมอะ
มันไม่เผ็ดมาก
เอาแบบเผ็ด
อ่ะเนี่ย
เขาเขาเขายังไงให้เราเตี๋ยวอะ
ก็กินได้เลยเนี่ยของแม่อ่ะ
ยืนกินเลยเหรอคะ
ใช่
มันไม่ปากพองเหรอคะ
ก็เป่าก็ต้องเป่าเป่าก่อนมันร้อน
สาธิต ยังไม่ทันได้ชิมเอาลิ้นไปแตะ
เป่าเป่าก่อนร้อนเลยไม่แต่แต่ดิร้อนปะ
เอาชิ้นไปแตะก็อร่อยละ
ร้อนปะ
อืมอร่อย
แบบเผ็ดอร่อยเหรอ
อืมโอเคเลยเอออร่อย
ไหนชิมแบบเผ็ดหน่อย
รสชาติเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้มันจะจืดไป
อ่ะ เอาล่ะอีนี่ก็กินตามนะคะ
하나, 둘, 셋.
อืม โอเคเธอขอชิมของเธอบ้างดิ
เราไปทำกินที่ประเทศไทยไหม
ฮะ
ไปทำกินที่เมืองไทยไหม
อืม
ไปทำอย่างนี้กินที่เมืองไทยเอออร่อยกว่ามันแซ่บๆอันนี้ไม่อร่อยเหรอจืดเหรอ
ของแม่อร่อยกว่า เธอกินได้หมดเลยไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาแบบเผ็ด ตักน้ำซุปของเขามา เป็นซุปน้ำ อันนี้มันแซ่บกว่าทุกคนมันเป็น feel แบบพริกพริกนู่นนี่นั่นจุกเข้าไปจ้า
อืม แก้มน้ำจิ้มอร่อยมาก
อืมถูกเนาะ
อืม
อืม
กลิ่นพอดี
อร่อย นี่นะคะร้านนี้ เยเลสอะไรนะ Premium Hair Salon เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันคืออันนี้ล่ะนี้ใช่ป่าวะ คือจำได้ป่ะแกมาเกาหลีกี่รอบนะอีร้านเนี้ยต้องมากินตลอดคือเขาจะมีความแบบเนื้อมันอร่อยอะแกแล้วแบบมากินรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะแต่ว่ามาเกาหลีทุกรอบคือกินทุกรอบจริงๆคือแต่ก่อนอะแต่ก่อนอะคิวยาวแถวยาวแบบสุดพลังมากแต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะคือวันนี้มันเป็นอะไรเขาไปไหนกันอะอันนี้อยากรู้จริงๆอะเขาไปไหนกันวะ นี่นะคะตอนนี้คือร้านนี้เนี่ยดีอย่างคือเขาปิ้งให้เราเลยหยิบกินอย่างเดียวสบายใจเฉิบ
นี่คือเห็ดใหญ่มาก
เห็ดอะเวลามันย่างแล้วมันอร่อยมากบอกให้ บอกเลยว่าหมูร้านนี้อร่อยกว่าที่แม่กินวันนี้แน่นอนกินเลยเห็ดอะไม่ต้องจิ้มนะกินแม่กินทั้งชิ้นเลยสิ
มันยาวกินไม่เคี้ยวไม่ได้ชิมนี้ก่อนเนาะ
ชิมไม่ต้องกินนะอร่อยมาก มันจะหวานหวาน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ มาก
อร่อยไหม
อืม
แล้วเสื้อนะไม่หนาวเหรอใส่อย่างนั้นอะ
เออว่ะ
เปื้อนหมดแล้วนั่นน่ะกางเกง
มันเริ่มจะร้อนแล้วอ่ะ
ก็ถอดดีถอด เนื้อนี้อร่อยปะเธอชิมยังเมื่อกี้ อร่อยไหม อร่อยจริง ดี เลย อร่อยไหม อร่อยกว่าวันนี้ปะ
อร่อยกว่ามื้อเที่ยงอีก เนาะ
คนละแบบเลยอะ ไม่ซุปกิมจิ
เราเคยไปกินใช่ไหมที่เอ็มโพเรีย
อืมใช่ เนื้อย่าง เหรอ เหรอ ไม่รู้ เผ็ดดีมากเลยเนาะ อร่อยแบบนะ ดีนะ อร่อยเนาะ ทุกคน จะบอกว่าที่เด็ดอยู่ตรงนี้ น้ำเห็ดเท่านั้น เธอแม่อะเอาช้อนแม่มา ห้ามคว่ำเด็ดขาด
ข้ามคว่ำเลยเหรอ
ไม่ไม่เป็นเรื่องเรื่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฉยๆ อ่ะสดน้ำหนึ่งทีไปเลย แล้วจะรู้ถึงความสวรรค์ กินเลย สดดีๆ
ร้อน ร้อน โอ้ หวานมากเลยอ่ะ
มันสุดยอดมาก
หวานหวาน
ไม่ อันนี้คืออย่าคว่ำเชียว อย่าคว่ำเด็ดขาด เพราะมันอร่อยน้ำเห็ด
มันมีมันมีแค่นิดเดียวเอง
ใช่ก็มีแค่นั้นแหละ ก็ต้องกินประหยัด
คว่ำนี่เสียดายมาก
แม่ ที่พุงนั้นคือของจริงหรืออะไร
จริง
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
พรุ่งนี้มันจะยุบยุบใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่ คือจะเขาเขาจะทำให้เหรอหมออ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถึงว่าวันเนี้ยพอหมอก็เห็นก็จะตกใจไหม
เฮ้ยแม่นั่นเขาจะหาว่าแม่ตั้งครรภ์นะ สรุปหน้าเล็กทุกอย่างตึงแต่ว่าพุงย้วยมาก
น้อยหมอจะตกใจไหมพรุ่งนี้
กินหมดเลยอ่ะ พอกินเสร็จนะคะ นางก็มาช้อปปิ้งค่ะ
จริงค่ะ
ซื้ออะไรไปบ้างวันนี้ ถุงเท้าอะไรอีก
ถุงเท้าแล้วก็ซื้ออาหารไว้กินในโรงแรมหลังจากที่ทำศัลยกรรมเสร็จต้องกินกินซื้อแต่นม
เออ อืม อืม พอเขาบอกให้อดอาหารกี่โมง
พรุ่งนี้ตอนแปดโมงเช้า
อ่า
งดน้ำงดอาหารนะคะ
เออ นี่นะคะ
ถุงเท้า
คือของพวกนี้ก็จะมีความน่ารัก
น่ารักอ่ะ
คู่ละประมาณหมื่นห้าใช่ปะ
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย
เอ้ยไม่ใช่หมื่นห้านี่คือสิบคู่สิบเอ็ดคู่เลยนะ
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจนู่นนี่นั่น
มีกุญแจด้วยค่ะ
เอ้ย เอาถุงเอารองเท้าใส่ในบ้านไหมแม่ อุ้ยน่ารักอะเธอ ที่ใส่ในบ้านอะน่ารักอะ อันนี้ที่ห้อยเป็น feel แบบพวงกุญแจ เยอะแยะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้เที่ยววัน
โอเคเลย
คืออยู่เกาหลีสิบสี่วัน แต่ว่าเที่ยวได้แค่วันเดียว
ทั้ง เออใช่ทั้งกินทั้งช็อปทั้งเที่ยวเพราะว่าจะกลับไปรีบพักผ่อน
อืม ใช่ พรุ่งนี้ต้องบินกี่โมง
ต้องต้องนอนต้องต้องนอนพัก
พรุ่งนี้ต้องบินกี่โมง
เอ้ยไม่ใช่
ผ่อนพักผ่อนเยอะๆเพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้อง
อุ้ยพรุ่งหน้าแม่จะเปลี่ยนแล้วนะพรุ่งนี้
ใช่
แม่เห็นมองหน้าตัวเองไว้
before before after ไว้ก่อนนะยิ้มก่อน พรุ่งนี้ตอนเที่ยงตอนเที่ยงขึ้นเขียงแล้ว
จำหน้าแม่ไว้นะ พรุ่งนี้จะไม่ใช่หน้านี้แล้ว
เที่ยงเที่ยงตรงเที่ยงตรงเขียงเลย
ฮะ จำยัง อ่ะแม่ทุกคนจำ เอาให้แก่ที่สุดเท่าที่ทำได้เลย หน้าเหี่ยวมาก
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
เออแล้วพรุ่งนี้จะไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ
ตาก็จะเป็นสองชั้นค่ะ
รอดูนะคะท่านผู้ชม
เหนียงก็จะหายค่ะเหนียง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 
อืมพุงก็จะหายหรือเปล่าต้องรอให้พุงให้ให้หมอวินิจฉัย
พุงจะหาย วินิจฉัยก่อน
บาย
ทำแล้วทำให้เต็มไปเลยไหนๆก็เจ็บอยู่แล้วเจ็บทีเดียวไปเลย
แหมไม่ได้จ่ายเองอะดิ
เอาแน่นอนค่ะอุตส่าห์มานะคะอุตส่าห์มานะคะบ๊ายบาย
วันนี้นะคะจะเป็นวันอันสำคัญอันยิ่งใหญ่ของแม่ เพราะวันนี้จะเป็นวันที่แม่แก้มนะคะจะไปศัลยกรรมหน้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทำเยอะอยู่นะรูบี้
บนบานศาลกล่าวไว้เลยนะทำยิ่งใหญ่มาก
เขารู้แล้วมันมันมันเย็บเยอะจังเลย
มันเย็บเยอะจังเลย
ออกแล้วดิ
งั้นพร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วสู้ๆก่อนก่อนเนาะ
อืม ออกมาสวยๆสู้ๆ
ลูก สู้ๆนะ
ไป
นี่คือมือถึงเข้าไปแล้วก็ออกมาตอนนู้นเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแก้ม